ในแต่ละวันจะมีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อใหม่มากกว่าผู้ที่หายป่วยกลับบ้าน 2,000 ถึง 3,000 ราย แต่ละคนกว่าจะถึงมือหมอมีอาการหนักทั้งสิ้น บุคลากรทางการแพทย์ต้องรับภาระหนักมาก รัฐบาลจะใช้มาตรการเดิมวิธีคิดแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว วัคซีนแอสตราเซเนกานั้นส่งมอบมาเพียง 5,370,000 โดส เกือบ 1 ล้านโดสที่ขาดการส่งมอบ หมายถึงการปกป้องชีวิตของพี่น้องประชาชนเกือบ 1 ล้านคน แต่รัฐบาลกลับให้ข่าวว่า แอสตราเซเนกาไทยแลนด์จะกันกำลังการผลิตให้กับประเทศไทยรัฐบาลไทยแค่1 ใน 3 จาก 180 ล้านโดสต่อปี1 ใน 3 พอคูณเข้าไปก็แค่จะส่งแค่ 5 ล้านโดสต่อเดือน แล้วที่รัฐบาลบอกกับประชาชนว่าจะส่งวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยเดือนละ 10 ล้านโดส วันนี้ทำไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ ตามหนังสือของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ที่ทำถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่ารัฐบาลมีความจำเป็นในการอุดหนุนเงิน 600 ล้านบาทให้กับบริษัทที่ชื่อว่าสยามไบโอไซเอนซ์โดยมีเงื่อนไขว่า แอสตราเซเนกาไทยแลนด์จะส่งมอบวัคซีนให้ตามความต้องการก่อนที่เหลือจึงจะส่งออกไปยังภูมิภาคนี่คือการหลอกเอาเงินภาษีของประชาชนไปอุดหนุนเอกชนโดยที่ไม่ทำตามสัญญารัฐบาลจะต้องกล้าหาญที่จะใช้พรบความมั่นคงด้านวัคซีนเพื่อบังคับเอาวัคซีนจากแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ตามแผนการส่งมอบให้ได้เพื่อปกป้องชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย รัฐบาลต้องดำเนินการจัดซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพมีประสิทธิผลในการป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนคนไทยติดกันตายแต่ไม่กันติดไม่ได้ครับมาตรการใดๆของรัฐบาลก็ตามหากไม่เร่งตรวจเชิงรุกปล่อยให้ประชาชนนอนตามริมฟุตบาทตามริมกำแพงวัดเพื่อรอตรวจวันละหลักร้อย แบบนี้สกัดกั้นการระบาดไม่ได้หยุดซื้อซีโนแวคจัดซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพในการปกป้องพี่น้องประชาชนขอบพระคุณครับท่านประธานครับ